Ooh, you get to be someone.
รอนานๆก็อาจทำให้ใจวุ่นวาย
กดดีแม่
Your turn to pick.
เฮียปัก เขียดมาก กูกดเนื้อมอมัน
Remaining.
ไหวปะเนี่ย เฮ้ย ดีนะกูไม่กด DK สัตว์ชาแมนไม่เจอปักก็เป็นเหตุผลที่ดีนะเว้ยแต่ถ้ามึงเจอดอเบเกอร์กับนิกวิ่งใส่ชาแมนก็ชาแมนเหอะไม่ไหวหรอกไอ้เนื้อมอกดแบ็คคิงอันเดียวอยู่ได้เกมนี้ สู้ๆครับถึงจะไม่ได้ร่วมทางกันก็ตามขอบคุณครับ ไอ้เม็ดเมดไออ่อนไอสัตว์ไม่ต้องมากระทบไหล่โค้ชเชี่ยหรอกมึงอ่อน เย็ดแม่ไอเด็กกระโจกกระโปกกะลา ไปฝึกเลย เฮ้ยมันสู้ล่างว่ะมันสู้ล่างว่ะกูมาด้วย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 ว่ะกูมาไม่ไหวว่ะกูมาไม่ไหวว่ะกูมาไม่ไหวว่ะ
Go raise 3.
ยกจำพี่อันเนี้ยเอามาดิแม่ใส่มั่วแล้วกันกู พี่ขอก่อนแล้วกันนะน้องหนึ่งตัวก่อน
Run, I slow the next.
ว่ากูตายแน่เลยก่อนตาย ขอยกให้ทีนึง คุ้ม คุ้ม มาดิเย็ดแม่ซับกูได้เวลอะ อุ้ยเย็ดแม่มันพามาทั้งหมู่บ้านเลยไอ้สัส แต่เราไม่เล่นเก็บกูได้กว่าละ
Call player.
โอ้โหแม่เฮียแม่งดีนายสาบกูได้เวลเลย
Okay, they not see me.
กูหลอก หลบครับ หันสวนครับ
I can secure range rune, bro. And I will secure range rune.
ไอ้ออนโดนกูตบเป็นคลี่
You can get
ยกแม่งไอ้เหี้ย ไอออน
Radiant's courier has been killed.
Guarding.
กูยังไม่บ้าคลิปเลยนะเว้ย แอบมานานก่อน โอ้โหกูไม่ได้สิกูอยู่ไกล เอ้ย จะเวฟ กูหลอกไอออน ยกแม่งไอ้เหี้ย
Go solo XP. ID ward again.
กลัวมากมั้งกลัวมากมั้ง ไอออน
Yeah, bro.
ไอเอ๋อนี่ไม่ยอมมาไอสัตว์ โอ้
Dire's courier
กูสาทำ timing ของไว้เรียบร้อยแล้ว นี่เก็บไปยังวะ
Yeah, he take the run. He take.
ไอสัตว์
I hit the careful. Fuck, I will be dead. Go solo XP pa. Care. Wait, wait. You roll first if you want.
ยังไม่เจ็บว่ะ
Middle tower is under attack.
Oh,
Your middle tower is under attack. Your middle tower is under attack.
แม่งเลยเลนล่าง
Your middle tower is under attack.
ทำไม DP มันเป็น carry เหรอวะ
Right? Come back, come back.
Your bottom tower is under attack.
I can kill him.
แม่ง hack map แม่งแก้หวาดกูหมดเลยสัตว์ทั้ง map เลยว่าไอ้เหี้ยนิกอะสักคนหนึ่งอะ ตรงนี้ไม่น่าโดนแก้ตรงนี้ก็ไม่น่าโดนแก้
Do you want to kill again? Wait.
กูพูดเลยสัตว์แม่ง hack แน่นอนเว้ยเพราะว่าตรงนี้กูปักไกลมากเว้ย
Well, pull.
แม่งแบบชั่วจัดอะ ไอ้เหี้ยแม่งไม่ไหวจริงโคตรทุเรศเลย
Get this kill.
คือตรงเนี้ยกูปักไปมันไม่มีรอยมันไม่มีคำว่ารู้เลยนะเว้ยว่ากูปักอยู่ตรงเนี้ยเพราะว่ากูอยู่ข้างบนมาตั้งแต่เนิ่นๆแล้วเว้ย
Time is money.
มีคนอยู่ด้านล่างคนหนึ่ง เหรอ
I think we abort here. I will abort.
Coming, coming. Coming, run, run, run.
<laughs> The fuck, I got it. Then break it.
อย่าวอยเออ
Come bottom, come bottom. If you know ulti.
กลางแตก เยอะแม่
Your middle tower is under attack.
Then
Your middle tower is under attack.
I can't stop the bike, bro. I cannot stop. Going. Save for bike.
เว่าไม่ ได้ใช้โคโน่เลย โอ้ยเหี้ยปั๊บมีวินวอล์กไอ้ สัตว์
You're on, you're on.
Your middle tower is under attack.
Can still go, guys. Can still.
Your middle tower has fallen.
Help me, guys.
โอ้ เจ็ดแม่ CK ก็ไม่เคย
Fight bottom, fight bottom.
พร้อม
Don't want to listen, don't want to listen.
เอาดูละ
Roshan has fallen to the Radiant.
มันหักหวากแล้วเหรอ
Come, come.
What?
ไอ้ที่หักหวากแล้วไอ้สัตว์ เจ็ดแม่กูว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่แค่บล็อกแล้ว
Your top tower is under attack. Dire's structures are fortified.
กูว่าใช่เลยเว้ย
Radiant structures are fortified. Your top tower is under attack. Your top tower is under attack.
เหี้ยนั้นรู้หมดเลยว่าทีมกูอยู่ไหนบ้าง เย็ดแม่หักอีกแล้ว เดี๋ยวเหลืออันนี้อันนึงลูกปักเนี่ย เฮียเย็ดแม่มึงเอาทุกอันเลยเหรอ
Your bottom tower is under attack.
Hello, hello.
Your bottom tower is under attack.
Go, go. Stun him. Careful, careful.
Your middle tower is under attack.
Hey, careful, careful. Hey,
Let the world end now. It matters not to me.
คนกูไม่ไหวหรอกไอ้เอ๋อดูจอก็ต่อให้แล้วเอากูไม่อยู่หรอกไอ้เอ๋อเอากูอยู่ที่ไหนล่ะไอ้เอ๋อ
Roshan has fallen to the Dire.
ไอ้สัตว์มาให้กูก็จบ ไม่เป็นไร ไม่มีเลย เลยแบ็คคิงไปแล้วด้วย
No.
ไหวเอากับกูอะ ไม่ไหวหรอกกับพี่ดี้อะยิงหลังดอก กูให้มึงตัวนี้กูไม่เห็น
Ingratitude.
เยี่ยวอยแบ็คคิงโคตรโง่เลยยัดแม่ ยัดแม่ที่นี่ไม่รู้มาที่ป่ะ คุยเหี้ยพวกกูบวกบนตลอดเวลาไม่มาหวาดล่างเย็ด มาแก้ข้างล่างไอ้สัตว์ มึงดูดิไอ้เหี้ยมันทุกอันอะไอ้เหี้ยมันเอาทุกอันอะไม่มีหักอะ
Take out, take out.
แม่กระแทกไหล่กูทีกระแทกหวาดกูเป็นขี้ด้วยไอ้สัตว์ เพื่อนสองตัวไอ้เหี้ยนี่ เนี่ยมันรู้ว่ามันจะแก้แต่ว่ากูอยู่
The enemy's bottom tower has fallen. The enemy's bottom barracks. The enemy's bottom barracks has fallen.
โอ้ย
The enemy's middle barracks has fallen.
ไหนแอตตอมไม่เห็นเอาไอ้เหี้ยเลย สัตว์
The enemy's middle barracks has fallen. Tower is under attack. The enemy's middle tower has fallen.
กูไม่เห็น ความถึกของแอตตอมมันเลยเว้ย เพราะว่ามึงยืนต่อหน้าเทพไงล่ะ
Enemy's middle tower has fallen.
ไอ อ่อน
สวัสดีจ๊ะ
Your top tower is under attack. Dire victory.
แม่น้ำโคก